สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยในช่วงท้ายวันนี้ก็ได้มีการดีดกลับมาแท่งที่เป็นตอนนี้เป็นแท่งอะไรแล้วคะ
แท่งนี้เป็นแท่งเขียวนะฮะ
ค่ะ
เป็นแท่งบอกว่าพรุ่งนี้ก็ขึ้นต่อ
body เป็นยังไง
ครับเป็นแท่งเขียวเลย
ดีไหม แท่งเขียวแบงแท่งแท่งเต็มแท่งเลยเหรอฮะ
แท่งเขียวปิดแท่งตันๆเต็มแท่งใช่
อ๋อเหรอฮะ
เมื่อเช้า ก็ให้แนวรับไว้นะ
ค่ะค่ะหนึ่งสอง
ตรงหนึ่งสองเจ็ดแปดนะ
ค่ะ
ก็ซื้อมันตรงนั้นส่วน ที เฟก ก็ให้ไว้ที่ เจ็ดเก้าศูนย์นะฮะ
เจ็ดเก้าศูนย์จุดหนึ่งจุดสอง
ก็จะมีสองกลุ่มนะเดี๋ยวเคลียร์ ที เฟก ก่อนนะฮะ
อ่าเชิญค่ะ
คนที่เล่นเล่นจบในวัน นะครับเมื่อเช้าที่ที่บอกไปก็คือ คนเล่นสามสิบนาทีให้ลองที่เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่งนะฮะ แล้วก็คนที่เล่นรอบก็ให้ลองเหมือนกันที่เจ็ดเก้าหนึ่งนะฮะคราวนี้คนที่ คนที่เล่นรายวันนะครับ ก็คือต้องปิดไปถูกไหมฮะ เจ็ดเก้าหนึ่งกับแปดศูนย์ห้าก็ได้สิบสี่จุดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แม้ไม่มีสัญญาณก็ต้องปิดไปส่วนคนที่เล่นรอบก็คือลองแล้วก็ถือต่อนะ
ค่ะ
คนเล่นรอบยังถือต่อไปนะ
อืม
ไม่ใช่แบบเมื่อเช้ากะว่าจะเล่นสั้นนะฮะพอมันขึ้นมาแล้วก็เอาละฉันจะถือรอบมันไม่ใช่นะ
ค่ะ
ต้องต้องดูว่าตอนที่เราเข้าไปลองเราเป็นพวกไหนนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเราเป็นพวกเล่นรอบเราก็ถือต่อนะครับเพราะว่าสัญญาณของแท่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนาทียังเป็นแท่งขึ้นต่ออยู่นะฮะโดยมีแนวต้านอยู่ที่ แปดศูนย์แปดนะครับ
อ๋อค่ะ ก็ใกล้ๆนี้นะฮะ
ครับ
สัญญาณ
คือคนคนที่เล่นรอบอ่ะก็คือที่เทปไปวันก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แปดหนึ่งแปดนี่ก็ลุ้นลุ้นลุ้นว่ามันจะขึ้นไปทำนิวไฮหรือเปล่านะฮะ
ค่ะค่ะแปดหนึ่งสี่หนึ่งแปด
ก็ลุ้นเลยนะครับเพราะเราเล่นรอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
stop loss ก็จะอยู่ที่ stop loss เกิดแล้วนะฮะ ก็คือเดี๋ยวนะฮะ
นี่พวกเล่นรอบใช่ไหมฮะ stop loss
ใช่ stop loss เลื่อนขึ้นมาให้เลยแบบเล่นหมูเลยนะ
ค่ะ
ง่ายเลยนะ คนเล่นรอบ stop loss จะกลับมาอยู่ที่นะครับแปดร้อย แปดร้อยจุดหนึ่ง แปดร้อยนะครับ
ค่ะ
หลุดแปดร้อยแล้วก็ค่อยค่อยตัดนะ
ค่ะส่วน
แล้วคนเล่นรอบแบบตอนนี้จะถือ position อยู่ที่อยู่ที่เจ็ดเก้าหนึ่งนะ
ค่ะต้นทุน
เท่ากับจำนวนที่คุณปิดไปที่ที่แปดแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปดแปดสองศูนย์อะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
นะก็คือ ก็ตอนนี้ถือต่อนะ
อืม
ก็ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นเหมือนก็เซ็ตลุ้นที่ขึ้นไปหนึ่งพันสามร้อยสิบสี่นะฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า volume วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ
ค่ะ อืม
ปตท volume เป็น bottom อีกต่างหาก
ปตทเหรอฮะ
เมื่อวาน volume ปตทน้อยเนี่ยฮะวันนี้
ค่ะ
volume มากแล้วขึ้นมาขอปิดบวกแค่บาทเดียวพรุ่งนี้ปตทก็ไปต่อ
อ๋อมันย่อไปต่ำสุด
เพราะเราเป็นเป็นตูดเนี่ยฮะมันเป็นตูดเนี่ย
อ๋อเหรอฮะว่าลุ่มหายไปแล้วเหรอฮะเป็นตูด
เมื่อวาน volume มันหายเนี่ยฮะแล้วนี้พอมันปิดบวกมันก็กลายเป็นจุดต่ำสุดถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่ราคาปิดเมื่อวานจุดต่ำสุดแล้ว volume น้อยก็ถือว่าเป็นตูดนะ
อ๋อ อืม
เป็น high low
ค่ะค่ะปตท
พรุ่งนี้ก็ จะต่อเพราะนั้นใครใครติดปตทมาก็ลุ้นต่อนะ
ลุ้น ต่อไป
ก็ให้มันปิดสองสามสามเลยเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็น
อ๋อ
ตัวนั้นก็จะเป็นจุด ที่บอกว่าพรุ่งนี้มันน่าจะขึ้นต่อได้นะครับ
ปตทเนาะอืม
ใช่เพราะปัญหามันคือปตทไง
ค่ะค่ะ
ไอ้ที่มันผันผวนผันผวนงั้นมันคือปตทปตทสผนะฮะมันคือกลุ่มน้ำมันนะฮะอันนี้ราคาน้ำมันก็มันอาจจะ
ค่ะ
rebound ได้อีกวันหนึ่งทำนองเนี้ยนะ
ค่ะค่ะ
นะครับมันตั้งท่าไปแล้วน้ำมันนะ
อืม
เมื่อเช้าที่พอดไป indicator indicator จะบอกปรับฐานเพราะฉะนั้นถ้า indicator บอกปรับฐานมันก็คงไม่ได้วิ่งไปไกลนะครับคน long future มาก็ดูแถวๆนี้ครับ แปดหนึ่งสองจุดสี่ นะก็อีกประมาณเจ็ดจุด
จากนี้นะฮะ
อันนี้เจ็ดจุดนะมีลุ้นฮะ
อืม
อย่าผ่านแล้วกัน
ถ้าผ่านแล้วไงฮะ
ผ่านก็ไปเลย
อ๋อ
เพราะวันนี้ไม่หลุดเลยนะคุณม่อนนะฮะ
เจ็ดเก้าศูนย์ฮะแนวรับ
ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะฮะคือมันเจ็ดเก้าศูนย์แต่ตัวตัวร้อยยี่สิบมันอยู่ที่อ่าของ daily chart นะฮะ
ค่ะ
ที่เราใช้ stop loss เลยมันเจ็ดแปดสองนะฮะไอ้เจ็ดเก้าหนึ่งที่เราพูดกันเป็นหัวขึ้นหนึ่งแสดงว่าสี่ยังไม่หลุดหนึ่งถูกไหมฮะ
อืม
เรานับว่าจบสามมันนั้นสี่ไม่จบหนึ่งแสดงว่าขึ้นไปจะมีห้าหรือเปล่า
อ๋อยอดบน
หรืออาจจะเป็น A A เด้งขึ้นมาเป็น
อืม
B แล้วลงทำ C นะฮะ
อืม
แต่ให้ผมให้น้ำหนักว่าขึ้นไปแล้วลงอีกทีหนึ่งนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ขึ้นไปเพื่อจบห้าเนี่ยห้าอาจจะอาจจะอาจจะว่าเดิมนิดหน่อยนะฮะก็เส้นอาจจะสูงกว่าเดิมที่หนึ่งสามศูนย์แปดนะฮะก็หนึ่งสามหนึ่งสามก็อีกห้าจุดนะแล้วก็จะลงใหม่
หนึ่งสามศูนย์แปด
หนึ่งสามศูนย์แปดนะฮะแต่มันต้องการหนึ่งสามหนึ่งสามจุดสองแปดเนี่ยฮะ
ถ้าถ้า
เพื่อที่จะลาก
เป็นหนึ่งสามห้าศูนย์
คือคือหุ้นที่มันลงมาโทรมๆอ่ะมันต้องทำรูปแบบกลับตัวนะฮะ
ค่ะ
รูปแบบกลับตัวก็จะมี head and shoulder double top เอ้ย double bottom อะไรนะฮะ head and shoulder bottom อะไรทำนองเนี้ยนะครับอันนี้ภาพที่มันเห็นอยู่ double bottom เนี่ยไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
รูปของมันมันทำหัวก็ไหลอยู่นะฮะ
Head and
เป็น head and shoulder bottom ซึ่งถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องขึ้นไปให้ถึงหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสี่แล้วกันหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสี่นะฮะเพื่อที่จะลาก slope ได้นะฮะเราก็จะลากแนวรับได้ก็จะหาไหล่ขวาได้นะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้เสียทรงอะไร
อืมค่ะอ่ะก็คงหมดวัน
คือถ้าใครไม่คิดมากเมื่อเช้าก็ดูใน Facebook แล้วก็ลองไปนะฮะแล้วก็ถือไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าคิดมากมันก็เมื่อเช้าเปิดโดดด้วยถูกไหมฮะ
เปิดโดดลง
เปิดโดดลงหรืออย่างน้อยตอนบ่ายสัญญาณมันก็ให้ลองอยู่แล้วถึงเก้าเจ็ดเก้าสี่จุดหนึ่งนะในสามสิบนาทีนะ
ค่ะ
คือเปิดมาลองเลยนะก็เปิดเปิดมาก็โดดขึ้นไปเลยนะเจ็ดเก้าสี่จุดข้ามเจ็ดเก้าสี่จุดหนึ่งตอนบ่ายเปิดมาโอเพนที่เจ็ดเก้าสี่จุดเจ็ดนะครับถ้าไปดูในระบบเรานะก็ในสามสิบนาทีจะเห็นนะครับว่ามันให้ลองที่เจ็ดเก้าสี่จุดหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ อื อืม
ก็คือตรงราคาเปิดของเมื่อตอนบ่ายเลยนะ รอไปก็ยังถืออยู่แต่ที่บอกว่าให้รอที่เจ็ดเก้าหนึ่งเมื่อมีสัญญาณเนี่ยสัญญาณที่คือเร็วสุดก็คือ
ค่ะ
เจ็ดเก้าสี่จุดหนึ่ง นะ
ใช้ time frame อะไรเจ็ดเก้าหนึ่งฮะ
อันนี้ใช้สามสิบเข้าไป
สามสิบเข้า
นะครับ
ค่ะ
ส่วนในตัวของ ร้อยยี่สิบนะฮะ ร้อยยี่สิบ ที่มันเกิดตอน แปดร้อยจุดหนึ่ง นะ
ค่ะค่ะ
ก็ใช้สามสิบนาทีเข้าไปนะ
อืมอืมอืม ค่ะ
ถ้าใครใครเรียนมาดูตามระบบนะครับ ตามระบบมันให้ลองไปเปิดตลาดมาเลยนะ
อืมอืม ค่ะอ่ะ
แล้วก็เราก็ใช้ เราใช้ตัวนี้เลยนะฮะ แปดศูนย์ แปดร้อยจุดหนึ่งนะฮะ เป็นจุด stop loss ได้เลยนะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ตรงนี้ก็หกจุด stop loss หกจุดก็ไม่ได้ยากอะไรนะใครถือมาจากข้างล่างเจ็ดเก้าหนึ่งก็
ค่ะแต่
หลุดหลุดแปดร้อยก็ short ไปยังไงก็ยังได้เก้าจุดถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็ถือต่อนะครับ
อืม
ส่วนหุ้นก็ลุ้นน้ำมันนะฮะอยู่ที่น้ำมันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
น้ำมัน ขึ้นมันก็จะขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนสื่อสารแล้วมันก็ไม่ไปไหนแล้วงี่เง่าแล้วนะฮะ
สื่อสารนะคะ
สื่อสารก็ไม่ได้ไปไหนเนี่ย
ดีแท็กย่อ
ดูดูแท่งจนถึงสามสิบนาทีจนแท่งสุดท้ายนะฮะก็ก็ยังเขี่ยหายอยู่นะฮะ
<laughs> พี่ดูหุ้นสื่อสารพี่จะไปเขี่ยไฮอะไรคะ
ยังถืออยู่ยังถืออยู่ เขี่ยไฮก็ไม่ถือว่า future ยังเขี่ย high อยู่
อ๋อนี่กลับไป future อีกโอ๊ยตายละกำลังดูจะดูสื่อสารอยู่นะคะ
ลำบากเหรอพูดเนี่ยพูดตรงๆนะก็เล่นปตทก็เล่น future เนี่ยแหละสองตึกสองอย่างเนี่ย
ขำไม่ได้
เช้าปตทลงไปก็ซื้อเข้าไปดิใช่ไหม
เออ
เพราะเมื่อวาน volume มันน้อยเมื่อวานผมก็บอกปตทมันลงไม่มีปัญหาเลยเพราะ volume มันน้อยไง
ค่ะ อ่า
แล้ววันนี้มันวิ่งสวนขึ้นมาไม่รู้ว่ากับกับปิดเท่าไหร่ไม่ทราบไปดีอยู่ข้างนอก
สิบบาทเลยสองสองอ่าสองสองสามตอนนี้สองสามสามแล้วล่ะสิบบาทสวนกลับมา
มันต้องปิดบวกแค่บาทหนึ่งนะฮะ
เออบวกบาทหนึ่งอยู่
ถ้าบวกแค่บาทหนึ่งไอ้สองสามสองนั่นมันจะเป็น stop loss นะ
อืม
ตอนนั้นพรุ่งนี้มันก็ต้องขึ้นไปทดสอบกับสองสี่ห้านิสัยมันนะ
<laughs>
ซื้อแม่งราคาปิดเนี่ย
รอบนี้จะ rebound ไปถึงสองห้าห้าไหมคะ
รุ่นมัน มันถ้ามันทำได้มันดีมันจะได้ไม่เป็นมันจะได้โชว์
ค่ะ
low ไปแล้วไง
อ่าปตทนะ
เออถ้าจะลงเป็นร้อยห้าสิบอะไรก็ขอสักแบบปลายปลายปีได้ไหม
อืม
ต้นปีขอแค่นี้
<laughs> คนดื้อขอตุนไว้ก่อน
พอแล้ว เออปตทมันแบบว่าถ้ามันลงไปแล้วมันหมดอะไรเล่นเนี่ยตลาดมันแบบตายไปเลยนะ
อืม
ใช่ไหมต้องตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละหากินกันไป
ใช่
อืม
ช่วยกันซื้อราคาปิดนี่แหละ
ค่ะได้ <laughs>
ส่วนนี้วอลุ่มมากกว่าใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เออสองพันเก้าร้อยล้านนะ
อันดับหนึ่งวันนี้อันดับหนึ่งค่ะ
จะมีเลยพรุ่งนี้ลากต่อเลย
ค่ะกำลังเอทีซี
พรุ่งนี้บวก
อยู่
บวกสิบบาทเลยบวกต่อไปสามวันเลยนะฮะ
ปิดยังอ่า เอ ทีซีกำลังปิดเลย
สองวันนะ ลากสองวันไปเลยสองห้าสี่
เอาเขาปิดให้แล้วสองสามสี่เจ็ดแสนหุ้น
โอเคจบ
พรุ่งนี้ขึ้นใช่ไหมฮะ
เจอกันสองสี่สาม
สองสี่สาม
คุณมีผลอีกสิบบาท
บวกสิบบาท
สั่งแล้วนะทำเลยไม่ทำเลยเดี๋ยวโดน
อ่า single stock เอาไหมเนี่ยสิบบาท
เข้าใจไหมเพื่อชาติเพื่อชาติ
อุ้ยสอพอน่าจะเอาเมื่อเช้านะบวกสองบาท
แต่จริงๆที่สุดๆเนี่ยคือฟิวเจอร์นี่แหละจริง
ค่ะ
เมื่อเช้าให้ไปเนี่ยเจ็ดเก้าหนึ่งเนี่ยใครลองไว้ตั้งไว้ได้ทุกคนนะครบเลย
อ๋อให้ไปแล้วใช่ไหม
มันลงไปเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ย
ใช่ใช่ไม่หลุด
แล้วให้ไปเจ็ดเก้าหนึ่งจุดสองไง
อืม
ใครใครได้ไปตอนนี้แบบ
ได้กี่จุดแล้วล่ะ
ได้มากกว่าปตทเยอะเลย
ได้ไหม
สิบห้าสิบหกจุดโอ้โห
โอ้จริงเหรอโอ้ตายละตายละ
ลองไว้แล้วก็นอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาอะไรเนี่ย
อืมอืม บวกขึ้นมา
แปดศูนย์หกโอ้โหเยอะแยะแต่แต่ใครเล่นใครกะเมื่อวานเล่นเล่นสามสิบนาทีเมื่อเช้าต้องปิดนะครับ
อืมอืม
คนเราถามว่าพูดอย่างนี้ทำไมคุณต้องมีวินัยนะ
ค่ะค่ะ
คุณจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้นะเมื่อเช้าถามว่าตอนคุณลองอ่ะ คุณอาจจะลองไปเจ็ดเก้าหนึ่งหรือคุณจะมาเปิดลองตอนตอนบ่ายนะตามสัญญาณที่เกิดนะครับคือคือเจ็ดเก้าสี่ถามว่าคุณจะเล่นสั้นในจบในวัน
อืม อืม
นะครับหรือว่าคุณจะเล่นรอบ
อืม อืม
ถ้าเล่นรอบคุณถือต่อไป คุณคุณจะหลอกตัวเองนะ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับถ้าคุณเล่นจบในวันคุณปิดเลยเนี่ยทุกราคาปิดไปเลย
ค่ะค่ะ
short close ไปให้หมดนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เล่นใหม่
อืมค่ะอ่ะ
มีจังหวะดีๆให้เล่นแบบนี้เยอะไม่ต้องกลัวหรอกฟิวเจอร์นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะ
ค่ะค่ะ อ่ะ ค่ะค่ะได้ละ
ส่วนคนที่ถามใน Facebook ก็เรียนให้จบก่อนนะบางทีถามแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่หว่าเนี่ย
ก็จะมาเอาแต่เลขเด็ดไงพี่
ก็ให้มาสองวันแล้วเนี่ยเด็ดทั้งคู่อ่ะ
โอเค
เมื่อวานก็เด็ดวันนี้ก็เด็ดเมื่อวานเด็ดขาลงวันนี้ก็เด็ดขาถูกหมดเนี่ย
อืม ได้ได้
แต่ไม่ใช่มาเชื่อผมนะเชื่อระบบนะ
อืมค่ะ
ผมดูทั้งหมดพรุ่งนี้เซ็ตก็ขึ้นต่อนะ
ค่ะค่ะปิดสองหนึ่งสองเก้าหนึ่ง
ร้อยยี่ ขึ้นต่อไปให้มันน่าอีกนิดเดียวเพื่อชาติ
ไอ้ขึ้นตรงที่หนึ่งสามหนึ่งสามใช่ไหมฮะ
จุดสองแปดเนี่ย ขาดก็ไม่ได้นะ
จุดสองแปดด้วยนะฮะ
ต้องจุดสองแปดนะ
หนึ่งสามหนึ่งสาม
หรือจุดสองเก้าก็ได้แต่ผมคิดว่ามันจะขึ้นไปประมาณ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดนะ
อ๋อ
ก่อนลงอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืมอืมอืม
ลงมาเพื่อมันทำไหล่ขวานะฮะ
ค่ะค่ะ ทำได้นะ
ตอนนี้สร้าง neckline ยังไม่ได้ต้องสร้าง neckline ให้ได้ก่อนนะฮะ
ค่ะค่ะ
neckline นะฮะแล้วก็ค่อยมาทำไหล่ขวาอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะค่ะอ่ะ
นะฮะ ทำไหล่ขวาก็ย่อลงมาอีกทีหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เอาที่เดิมก็ได้
ค่ะได้เดี๋ยวไปดูทอง
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดแปดเนี่ยลงมาอีกทีไม่กลัวหรอกนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปดูทองคำเลยนะคะ
ทองคำนะครับ
ค่ะ
ทองคำ ดูนิดนึงครับหนึ่งสองสองสี่จุดสอง ก็เป็น sideway นะตอนนี้
ค่ะ
แคบสุดก็หนึ่งสองสองสี่จุดสองนะครับกับหนึ่งสองสามศูนย์นะครับ
ค่ะ
กรอบแคบสุดนะครับอินดิ
ค่ะ
indicator ก่อนนะครับ
ค่ะ
indicator ก็ออก sideway อีกนะครับ
ค่ะ
ก็ยืนอยู่แถวเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ปิดต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ stop loss นะยังเป็น long อยู่นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ยังเป็น long อยู่
อืมอืมเออ
เดี๋ยวที่สี่อาจจะไปเคลียร์ high ก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
ก็ยังไปต่อได้อยู่นะครับ
ได้ได้ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ